สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันคือเก่าแล้วครับ กับทิดใสพาเลาะ หาอยู่หากินอยู่เกาหลีใต้นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ว่าสิมาหาจอบเบิ่งปลาแบดครับ มาหมายใหม่ครับ คลองน้อยๆ นี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เป็นตามีตัวบ่บุ เป็นคลองข้างๆ หมู่บ้านไหลลงไป โอ้น คลองใหญ่พุ้นล่ะครับ ทางใต้ก็แห้งแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าสิมาหาจอบเบิ่งแถวนี้แหละครับ เป็นตาได้ไปกินแลงบ่ ไปครับพี่น้อง ติดตามลุ้นติดตามชมเบิ่งเด้อครับ สิโชคสิหมานบ่ สิได้ไปกินแลงบ่ครับ ไปครับ เอาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง บ่ทันเคยมาตกจักเทื่อดอกทางนี้ก็ได้ มีตัวบ่บุครับ แต่ปลาค่อนี่เป็นตามีอยู่ครับ โอ้ แต่ใส่เบ็ดดีแท้เห็นไหม มีปลาขึ้นมาบ่น้อครับ จะได้ลุ้นบ่น้อเนาะ ตีไปตามลมด้วยครับพี่น้อง ตัวบ่ครับ มันมีสิลงไปไต่พุ่นล่ะครับพี่น้อง โอ้ย จะมาเด้อฝนเด้อ หาทางอื่นก่อนเด้อ เอาสาทั้งแท้ เอาครับพี่น้อง <laughs> มาฮอด มาช้ากว่าเพิ่นอยู่ดอกครับ จักหลายชั่วโมงอยู่ครับ เพราะว่ามาฮอดเพิ่นอัน ขึ้นไปพอดีครับ เลยจะมาตีซ้ำของเก่าเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นสิเอาปลาไปเบิดบ่ ครับ ลองมึงดูครับ แต่เพิ่นสิมาแต่เหิงบุ <laughs> ได้ตัวไปกินแลงบ่ครับพี่น้องเอ้ย บ่มันเลยครับพี่น้องเอ้ย เห็นเขาเจ้าตีอยู่นี่สองคน คันสิบ่ลงมาก็เสียเที่ยวครับ มันได้มาแต่ไกล ได้บ่ได้ก็ตีเบิ่งก่อนแล้วเนาะครับพี่น้อง โอ้ย บ่คือหรอกครับพี่น้อง โอ้ย เปลี่ยนแผนครับพี่น้อง เปลี่ยนแผน บ่คือเลย เขาเจ้ามาตีไปก่อนนี่นะครับ เพื่อสิบ่ยั่งหรอก ตีก็เสียเวลาซื่อครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวพาเก็บผักกาดหินไปคั่นส้มครับพี่น้อง ไป จงบ่เสียเที่ยวครับ ไปครับ โอ้ย พี่ครับพี่น้อง ผักกาดหินครับพี่น้อง เพีย คุณนะ หลายอยู่ครับ ทั้งพุ่นก็หลายอยู่ครับ นี่แหละ แนวมันบ่ฟ้าวพี่น้องเอ้ย <laughs> จัดเลยครับ สองครับ สอง นี่ครับพี่น้อง อย่างงามเลย คั่นส้มแซ่บๆ แล้วครับ หนาวแล้ว ถุงหมานครับ ถุงหมาน นี่ครับ <laughs> ถุงหมานครับ บ่ได้ปลาใส่ผักกาดหินนี่แหละครับพี่น้อง ครับ คักเลย คักเลย เนี่ย แนวมันแล่นหนีบ่เป็นครับพี่น้อง <laughs> บ่มีพลาดแบบนี้ครับพี่น้อง อีกคนนึงครับพี่น้อง จัดมาเลยครับ บ่มีฟ้าวครับ แบบนี้บ่มีฟ้าว มายามใดได้ยามนั้นครับพี่น้อง จะไปลองแซ่บๆ กินกับลาบปลาดุกครับ โอ้ย พี่น้องครับ โอ้ย คักเลยครับ ถอนอย่างเดียวครับ ถอน พุ่นครับ เป็นพืชเลยครับพี่น้อง พุ่นนะ หาเก็บไปโลดครับ โอ้ย อยู่รอไส้น้ำพุ่นครับ พี่ครับพี่น้อง โอ้ย คือบ้านเฮาเลยนี่ครับพี่น้อง ถอนอย่างเดียวครับ บ่อึด พุ่นนะ ถอนอย่างเดียวครับ ถอนอย่างเดียว โอ้ย พุ่นครับ เป็นตาแซ่บซะเด้นี่ครับ นี่เลาะน้ำใสๆ นี่ พุ่นนะ โอ้ เป็นตาเอาไว้ก่อนนี่ไหม ก่อนนี้ครับพี่น้อง ถอนอย่างเดียวครับพี่น้อง นี่แหละครับ พี่น้อง ได้ใหญ่ได้หลายเติบอยู่ครับ เอาไปคั่นส้มนะครับ นี่ บ่เป็นไรดอกครับ โอ้ จัดการล้างก่อนครับพี่น้อง ล้างฮากมันก่อนครับ ต้องเอาสูแนวครับพี่น้อง มาหากิน <laughs> ดีกว่าฟ้าวครับพี่น้อง ผักเอาครับ ก็ได้คุ้มค่าน้ำมันรถ ได้กินพร้อมผลว่าครับพี่น้อง <laughs> เริ่มสิบ่หมานหรอกครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ซุมื้อนี้มันเริ่มหนาวแล้ว ปลากะห่างแน่แล้วเขาเจ้าตก หลายคักหลายแน่ นี่แหละครับของแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีพลาด บ่มีแลนหนี แต่ว่าเกาหลีเพิ่นก็มาส่องเบิ่งอยู่หั่นครับพี่น้องโอ้เพิ่นสิว่า โอ้มันบ่ได้ปลาตัวนี้เก็บผักสิว่าเด้เนาะ <laughs> โอ้พลาดเลยครับ เฮ้ยว่าให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้มา เปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้อง เปลี่ยนสไตล์ไหมครับ ไปครับ โอ้ น้อครับพี่น้อง ก็ บ่ถือว่าฟ้าวดอกนะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอย่าว่ากันเด้อครับ มีได้มีฟ้าว <laughs> แต่ว่าก็บ่ฟ้าวดอกครับ ก็ยังได้ นี่ละครับ <laughs> ไปคั่นส้มไว้ครับได้กินโดนอยู่ครับ ปลาประมาณก็เอาผักนี่แหละครับคันผู้มีเมียคันบ่ได้เด้อครับถือเมียให้ มาหาปลาบ่ได้ปลาเนาะ บ่ได้ปลายังได้ผักเนาะครับพี่น้องไปคั่นส้มไปสู่พี่สู่น้องกินนำ กินผู้เดียวกินบ่ทันหรอกครับ อ๋อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ บ่หมานหรอกครับแต่ว่าก็หมานอยู่ได้ผักกาดหินอยู่ไปคั่นส้มอยู่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ให้ ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนอยู่ดีมีแรง มีความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมาเด้อครับ อ๋อสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ